ไปแลกกันที่นครศรีธรรมราชมั่งค่ะตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราชกสกัดจำแก๊งซิ่งรถเครื่องนะส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้านพร้อมเตือนผู้ปกครองให้ดูแลบุตรหลานหากทำผิดซ้ำอาจจะต้องรับโทษจำคุกด้วยค่ะ ตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราชนำโดยพันตำรวจโทธีรพลภูมิชัยรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสนธิกำลังรวมกับฝ่ายปกครองและตำรวจทางหลวงจับกุมกลุ่มเยาวชนรถเครื่องแต่งซิ่งค่ะส่งเสียงดังรบกวนชาวบ้านในช่วงกลางดึกบริเวณเส้นทางนครศรีปากพนังซึ่งผู้กระทำผิดก็มักใช้เป็นเส้นทางนี้ประลองความเร็วบนทางสาธารณะค่ะเจ้าหน้าที่ก็สามารถตรวจยึดรถเครื่องจำนวนสามคันซึ่งกระทำผิดกฎจราจรแล้วก็ผิดกฎหมายไล่กระทงเลยค่ะเช่นว่าไม่มีใบอนุญาตขับรถดัดแปลงท่อไอเสียพกอาวุธมีดและทำประวัติเยาวชนกลุ่มเสี่ยงได้สิบเก้ารายค่ะโดยศาลก็ได้ลงโทษริบรถเครื่องของกลางไว้และแจ้งข้อหาไปยังผู้ปกครองท่านปล่อยปละละเลยให้เด็กประพฤติตนฝ่าฝืนกฎหมายด้วยค่ะ
อืม ครับท่านรองผู้กำกับแกบอกการกวดขันเนี่ยก็เนี่ยวัยรุ่นเนี่ยนะครับอ่ะก็แจ้งไปยังผู้ปกครองช่วยดูแลบุตรหลานกันเพราะอะไรครับถ้าออกจากบ้านในหลังสี่ทุ่มแล้วเนี่ยจะถูกดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติเองพรบคุ้มครองเด็กนะครับฝากทุกภาคส่วนเนี่ยช่วยกันด้วยนะเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเด็กเองนะครับทางนี้นครเองนะครับก็ดำเนินการหนึ่งโครงการหนึ่งตำรวจหนึ่งหมู่บ้านนะครับมีการจัดเก็บข้อมูลรถเครื่องนี่แหละทุกครัวเรือนเลยเพราะว่าโครงการนครที่โมเดลในการจัดการเกี่ยวกับผู้ติดยาเสพติดให้เป็นรูปธรรมนะครับเพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีแก่จังหวัดนครศรีธรรมราชเราเคยเห็นกันแล้วนะไอ้นี่นะ หนึ่งหนึ่งตำบลหนึ่งคนเชื่อนนี่นะ
อืมอันนี้หนึ่งตำบลหนึ่ง
นะครับ หนึ่งหนึ่งตำรวจตรวจรถจริงนะ
ตำรวจ ค่ะ